สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ สตาร์ได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศโปรตุเกสมานะคะ ชื่อว่าเมือง Lisbon นะคะ เป็นเมืองหลวงของโปรตุเกส วันนี้นะคะจะพาไปชมถนนสีชมพู แล้วก็วิธีการทำทาร์ตไข่ของชาวโปรตุเกสนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็ถ่ายวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะแบบนี้เลยนะคะเขาทำกันแบบมืออาชีพจริงๆเลยนะคะ และก็เดี๋ยวสตาร์จะไปเดินกับเพื่อนๆตรงถนนสีชมพูนะคะ หรือว่าเรียกว่า the Pink Street นะคะ ที่นี่นะคะเขาก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็จะเห็นตรงถนนสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาเดินกันนะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า the Pink Street ที่เมือง Lisbon นะคะ เขาก็จะมีชื่อของเขาเป็นภาษาโปรตุเกสด้วยนะคะ แล้วก็มีตั้งแต่ปี 2013 แล้วค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทริปนี้เราเรียกว่า Girl Trips นะคะ ก็ไปด้วยกันทั้งหมด 6 คนนะคะ ก็มีเพื่อนๆสานี่แหละค่ะ ก็ไปเที่ยวที่นี่เรารู้สึกว่าประทับใจนะคะ แล้วก็อยากจะกลับไปอีก มีคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันเกี่ยวกับอาหารยอดนิยมของชาวโปรตุเกสเนาะ แล้วก็ที่เที่ยวต่างๆ อย่างเช่นปราสาทหรืออะไรอย่างนี้ที่เราไปมานะ เราก็อยากจะเอามาแชร์มาแบ่งปันนะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เดินทางง่ายมากๆ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปวิดีโอวิธีการเดินทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
และอีกหนึ่งที่นะคะที่เรามาเที่ยวในวันนี้เรียกว่า Pink Street นะคะ ก็จะเป็นถนนสีชมพูนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะก็อยู่ที่ Pink Street นะคะที่ Lisbon ก็จะประมาณนี้เนาะ จะถ่ายเหรอ
สวยไหม
สวยสวย บอนนะคะ แต่ว่าประหนึ่ง feel เหมือนอยู่ซานฟราน ตอนที่ไปซานฟรานเมื่อ5-6 ปีที่แล้วก็ประมาณนี้แหละ